เมกา โอ้ มาแต่อูรดารัตน์นี่เพิ่นนี่
อันอ่าอันม่วนบอกว่าจะเฝ้าตัวตัว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับเมื่อนี้อยู่กับทีมงานเสียหก อ่าทางทีมงานบ้านมะลีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง อ่าเมื่อนี้มาเบิ่งรถล้อรถเทนะครับ อ่าอยู่หน้าเจพร
โอ้ย ไม่อัน
ผู้โซ่ครับ
ไม่ได้อัน เก็บก้อนแล้ว ไม่ได้อันยึดกัน
อ่าทีมงานทางบ้านมาลีนะครับ อ่าเสียหก
ไปไงยน
อ่าฮิตาชินะครับสำหรับแมคโคร อ่าเบิ้งรถดำรอๆกันครับถอยเท่พี่น้อง อ่า
ไม่ใช่มีเขา
ตัวนี้เป็นผู้โซ่นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นี่บ่แน่ใจพี่น้อง อ่าฟูโซ่ตาหวาน เครื่องยนต์นี่บ่แน่ใจนะครับสองร้อยสิบแรงม้า
งานเขาให้เขาตำงาน
เป็นงานถ้อยพี่น้องงานถ้อย อ่าอยู่ตีนบ้านพักแข้งถ้วยเฮานี่พี่น้อง อ่าเป็นทีมงาน ทางบ้านมาลีเนาะครับ แจ็คเที่ยวเจ๊ แจ็คเที่ยว ผมมองนี้บ่ ประมาณแปดสิบเที่ยวพี่น้อง ถามเจพร
แสดงใจ
อืม อ่าประมาณแปดสิบเที่ยวนะครับเป็นงานถ้อยมาถมนี่ครับถมทีนี่ติดถนน อ่าค้อนจีดเฮานี่ทาง อ่าบ้านพักเพียงพ้วยออกไป ทางบ้านหนองกรุงเฮานะครับ ตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง มีรถดำแลนน้ำกันสามคันนะครับ อ่ารถไถเพิ่นน่าจะโล่มพี่น้องนี่ นะครับ เพิ่นก็เลยเอารถไถมาแต่งทาง แต่งถนนก่อนนะครับ อ่าเบื้องทางน่าจะโลมนะครับฟังเท่านั้นเป็น ห้อยติดลมอยู่พี่น้อง นี่แหละครับมองลมมองรถเป้าแลนไปเนาะครับเป็นห้อยเป็นคว้างอยู่พี่น้อง อ่ะมาลุ้นเจ้าเมกาดูพี่น้อง โอ้ เฮียโจกโจกไปเลย โอ้ปูทางแล้วแลนสบายครับ ปูรัดดารัต อ่า อ่าเป็นตอนเดียวพี่น้องเมกาตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นี่ไม่แน่ใจเท่าไหร่พี่น้อง อ่ารูปรอขนาดพี่น้อง เป็นตอนเดียวนะครับ มาแต่อูรัดดารัดนะครับทางชุมพลบุรีเฮา อ่าสำหรับเจ้าเมกาตัวนี้ เป็นตอนเดียวนะครับพี่น้อง อ่ายางรูปรอเลย แปดสิบเที่ยวนะครับพี่น้องสำหรับหมองเทอยู่เดี๋ยวนี้ ถามเจพรเจพรว่าเอาแปดสิบเที่ยวว่าสั้น เพิ่นสิยกบ้านใหม่นะครับ จุดนี้ โอ้ โอ้แจมแจม เอาร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมานะครับ ตัวนี้ อ่ารูปรอ จัดเต็มเลยพี่น้องมาแต่อูรัดดารัตนะครับทางชุมพลบุรี อ่าเสียโอม อ่าทีมงานเสียโอม อ่ากระจกหน้าซ่าหรือว่า ใส่หมวกนะครับอ่าสุดเท่เลยครับสุดจัดเลย ทางนั้นเป็นเชเอ็มครับ อ่า น่าจะร้อยสี่สิบห้าแรงมาอ่าฮิโน่ตัวนั้นเนาะครับ อ่าอยู่กับฮิตาชินะครับ ฮิตาชิ อ่า เอาร้อยสี่สิบห้าครับไปแล้ว อ่าเมื่อนี้จัด อ่าถมที่แปดสิบเที่ยวนะครับนี่ อ่าใกล้ๆนะครับออกไปนี่ก็แม่นเราพี่น้อง สบายสบายครับเอา ดินไปปูทางแล้วแล่นแบบสบายครับ อ่าบ่บ่ต้องย่านลมนะครับ อ่าผู้โซ่นี่ยังบันหูเลยว่าจักแรกนะครับนี่ตัวนี้ อ่านี่ก็รูปรอน่าจะเป็นของ อาเสี่ยโอมอ่า ฮิตาชิ อ่าตัวนี้เครื่องยนต์น่าจะใส่ของอีซูนะครับ โอ้อยากสู่แดดจังหน่อยพี่น้อง เครื่องยนต์เท่าไหร่เนาะบาทนี่รุ่นนี้นะครับ อ่ะ เท่าไหร่ก็สร้างละพี่น้องบ่บ่หูจักเนาะครับ ถามโชเฟอร์รถดำเพิ่นกับบ่ฮู้คือกันเอา อ่าแต่ว่าปุ้งกีก็ น่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ลูกบาศก์เมตรเนาะครับพี่น้อง อ่าโอ้ไงกรุบเลยครับ อ่าใบแท็กก็ น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ อ่าสำหรับฮิตาชิตัวนี้ อ่า น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่า อ่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ฮิตาชิ อ่าเป็นงานเที่ยวนะครับเพิ่นเท ตั้งแต่เปิดงานมานะครับตาม ในหมู่บ้านเฮานี่ เพิ่นกระโทอันเทไปแล้วนะครับ อ่าหลายรถอยู่นะครับ แล้วเพิ่นก็ออกมาเทข้างนอกครับนะเป็นงานเจพอนนี่ แปดสิบเที่ยวนะครับ อ่าแล่นกันจะจ้อนี่พี่น้องหันหลังไปก็ถึงมองเทละนะครับ อ่าถือว่าจัดได้รอครับ อ่า อ่า อ่าทอเอสเนาะครับ ท่อของเพิ่นนี่เป็นท่อเอสพี่น้อง อ่าแจ๋ว อ่านี่เป็นมิตซูบิชิพี่น้องฟูโซ อ่าหรือว่า น่าจะเป็น อ่าหัวพี่หลง อ่าบ่มั่นใจนะครับเดี๋ยว ถามโซเฟอร์เบิ้งนะครับพี่น้อง โอ้เสี่ยโอม อ่าเจ้าของช่อง YouTube อ่าฝากธง Channel นะครับ นี่ตัวจริงเสียงจริงเลยพี่น้อง อ่าเพิ่นมีช่อง YouTube ของเพิ่นคือกันเนาะครับ ฝากธง Channel พี่น้องอ่าติดตามเพิ่นนำได้ด้วยครับ เอาฟูโซ่ หก เอ็ม หกหนึ่งครับตัวนี้นะครับ อ่าสองร้อยสิบแรงมา ฮิตาชิ อ่า เคซี่บัตไทยแลนด์อ่าส่งโจร <laughs> เอาเสี่ยโอมนะครับ ศูนย์แปดห้า แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดสาม สนใจก็โทรไปคุยไปเว้าเพิ่นครับ อ่าทางบ้านมาลี เป็นยังไง เอา อ่าน่าจะเรียนแบบสบายสบายเนาะครับ อ่า แรงสยางเนาะครับเครื่องสองร้อยสิบ อ่า เป็นว่างเครื่องไม้เนาะครับ เป็น หก เอ็ม หกหนึ่ง แต่หัวนี่น่าจะเป็นหัวของพี่หลงนะครับ น้อยกันนะ เอ้ย <laughs>
เขามาให้อัน เย็นตัว
เออสุดจัดเลยพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ อ่าฝาก พี่ฝากน้องซับนี่สักก้อนพี่น้องมื้อนี้นะครับทีมงานเสี่ยโอมหรือว่า เสี่ยหกทางบ้านมาลีนะครับ อ่าใส่ฮิตาชินะครับ ขีดหนึ่ง ผมก็เป็นคลิปแรกที่เขาไปถ่ายถ้ำของเพิ่น อ่าเพิ่นก็มี YouTube นะครับช่องของเพิ่นเป็นฝากธง Channel พี่น้อง ลองเข้าไปติดตามไปชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าอุดหนุนบ้านเฮานะครับพี่น้อง ซอยเหลือกัน เบิ่งแย่งกันเอาพี่น้อง เอาโอ้ เอามื้อนี้ลากันซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพ้อกันไหมครับ ถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจทีมงานของเขานำพี่น้อง อ่าเมื่อนี้ลากันซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ